บทภาพยนตร์ของท่าแร่ถูกเขียนขึ้นมาโดยคนท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่จริง ๆ โดยคนคนนั้นก็คือคุณวรวิทย์ชัยวงศ์คต ซึ่งได้เปิดเผยผ่าน production note ของภาพยนตร์ครับว่า ผมเติบโตขึ้นมาในจังหวัดสกลนคร ได้เห็นความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใครของที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายทางความเชื่อ ภาษา ประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง หรือการมีชุมชนคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีงานแห่ดาวของชาวคริสต์ที่คนไทยเนี่ยก็ไปร่วมเข้าชมด้วย และมีงานของชาวพุทธที่มีชาวคริสต์มาร่วมด้วยเช่นกัน มันแสดงให้เห็นถึงความกลมกลืนของวัฒนธรรมและศาสนา ที่ต่างก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติครับ เมื่อผมเดินทางไปที่ท่าแร่ ผมได้เจอความแตกต่างเกี่ยวกับภูตผี วิญญาณ และก็ปีศาจ ทางสกลนครเนี่ยมีความเชื่อมากมายนะครับ เช่น ความเชื่อที่มีต่อหมอเหยา ในขณะที่ท่าแร่เนี่ยก็มีรูปปั้นมิคาเอลของหมู่บ้านอยู่ด้วย ผมเข้าไปคุยกับคนที่ท่าแร่แล้วก็พบครับว่า แม้จะต่างศาสนาและต่างความเชื่อกัน แต่มันก็มีจุดร่วมบางอย่างที่เชื่อมโยงกันอยู่ครับ